ตำแบบใดที่หน้าตาแบบเผ็ดๆแต่คนที่บ่กินเผ็ดก็สามารถกินได้ คลิปนี้มีคำตอบจ้า สบายดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้เราก็สิมาตำหมูยอใส่ข้าวปุ้นหรือว่าตำซั่วนั่นเอง ก่อนอื่นหมดเราก็มาเตรียมวัตถุดิบของเราต่างๆเนาะ ประเภทมะเขือมะเล่นมะพริกผักพายหลังจากนั้นก็มาตำตำตำยั่วๆมะพริกก็ใส่บ่หลายปานใดเนาะแต่ว่าเราก็ตำบ่แหลกปานใดหลังจากที่ว่าเราตำบักพริกแล้วเนาะเราก็ใส่หมากเล่นหมากนาวหมากเขือหมากอิหยังทุกอย่างที่ว่าเราสิตำนั่นล่ะเนาะ จากนั้นเราก็จั่งมาปรุง ส่วนเครื่องปรุงของเราก็สิมีแป้งนัว น้ำตาล แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกเด้อ ทีเด็ดที่ว่าเฮ็ดให้หน้าตาเป็นตาเผ็ดเป็นตาเผ็ดแต่บ่เผ็ดเด้อทุกคน น้ำมะขามนี่นอกจากจะเฮ็ดให้มันส้มแล้วเนาะ มันยังเฮ็ดให้น้ำสีน้ำเข้มสีน้ำแบบเป็นตากินเป็นตากินและเฮ็ดให้น้ำหลายพร้อมเนาะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาแดกอิหยังน้ำปรุงน้ำปลาอิหยังลงไปเบิดทุกอย่างแล้วก็มาตำยั่วเข้ากันเห็นบ่ทุกคน แบบน้ำเกือบเต็มครกเลย จากนั้นจึงใส่วัตถุดิบของเราเนาะ มื้อนี้ก็สิตำหมูยอและข้าวปุ้นเนาะ จื่อได้ว่ากินตำเมนูนี้นี่ประมาณสองสามปีหลังได้ละมั้ง <laughs> เลยไปตลาดเนาะ ไปตลาดเพื่อไปซื้อสิ่งนี้โดยเฉพาะทุกคนไปส่งเครื่องแล้วก็เลยแวะตลาดซื้อเครื่องเลย สูตรตำของเราก็แบบง่ายๆทุกคน แบบนี้ก็ได้แล้ว ที่เหลือก็แค่ใส่ข้าวปุ้นเนาะ มื้อนี้ออกมาตำกินอยู่หน้าบ้าน บรรยากาศแบบดีดีฝนบ่ตกแล้วก็บ่มีแดดอีกมื้อนี้ เส้นข้าวปุ้นก็งามแรงทุกคน มันเป็นเส้นน้อยๆหั้นนี่ อยากบอกว่าครกสู้ชีวิตแรงเหลือหน่วยเดียวในตระกูล <laughs> ครกใหญ่มันแตกเบิดแล้วยังเหลือหน่วยเดียวนี่แหละก็เลยคนโคโลกโคเลกอิหยังนี่แหละ ก็จนว่าประสบผลสำเร็จ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เบิ่งหน้าตา เบิ่งคือสิเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ดเด้อทุกคน คนที่ว่ากินเผ็ดบ่ได้ก็สามารถกินได้เด้อสูตร หลังจากนั้นเราก็จัดจานเลย ผักกับเราก็สิมีสลัดแล้วก็หมากถั่วพูซื้อจากตลาดเนาะ ถั่วพูเราเองก็มีแต่ว่ายังบ่ทันได้เก็บได้เด้อ มันยังอ่อนอยู่ มันยังน้อยๆหนึ่งเสียดายเนาะคันเราสิเก็บก็ได้ ว้าว มื้อนี้กินสองคนแบบถาดใหญ่จุกๆเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาเด้อ มากินนำนางน้อยจ้า
บ่เห็นของอันนี้เนาะ ยืดข้อกิน
มามากินนำกันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
เอากินแล้วบ่บัดนี้
อืม
มาเลยมากินน้ำกันเด้อ มา
เบิ่งถั่วพูพี่น้องอ่อนๆ
มื้อนี้บ่แดดเด้อมื้อนี้ ออกมานอกสบาย แต่ว่าก็ยังอยากฮ้อนอยู่หน่อยหนึ่ง อืม
แซ่บแม่นบ่
อืม
มาพี่น้องมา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  มาแซ่บนำกันได้พี่น้อง
ตัวนี้แล้วครับ
อืม
อืม
เรื่องหน่อยมั้ย
อืมเขาเปิดเพลงให้ฟังอีกเนาะ อืม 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 เป็นชีเผ็ดเผ็ด
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่สวงฮะ
ว้าวว้าวว้าว
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นคนมักกินเส้นแน่
มื้อนี้ลูกชายอยู่ลุ่มเด้อมื้อนี้ ลูกชายเจมส์เขาอยู่ลุ่ม อืม
<laughs> มันปวดขาพี่น้อง เปลี่ยนท่านั่งก่อน อืม
เป็นท้ายเบื้องหลังจะนั่งอยู่
ผักสลัด อืม ตัวนี้แล้วครับ
เอาผักสลัดห่อนี่นะ สุดยอดโลด
อืม